มาครับ สำหรับ quest สุ่มเหมือนเดิมครับ SOS ผมก็เปิด auto ไว้นะครับ ให้คนเข้ามา แล้วก็มาช่วยกัน ปราบเจ้าโอเมก้าม่วงกันนะครับ ในเซตนี้ผมก็เปลี่ยนอาวุธนะครับ แต่เป็นชุดเดิมนะชุดจะเป็นเบล2ครับ เล2แล้วก็เท้าเป็นดูน่านะครับ อาวุธจะเป็นของอาเทียนครับ ที่เป็นธาตุสายฟ้านะ ลาบอดข้างซ้ายนี่ tackle ใส่เลย เอ้ยมันกระทืบว่ะ โอเคได้รับความสนใจแล้ว อุ๊ยมัน เลเซอร์สวนเลย เหมือนนาริซ่าไป ได้รับความสนใจแล้วเราก็มา จัดการที่อื่นต่อครับโอ้สับปืนอีก <laughs> ไม่เป็นไร มันจะมีคนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ปึ๊บบอกได้ หมัดเหรอไม่ใช่มัดศาสตร์โอเค นี่เราก็ถูชาร์จได้ครับ อันนี้มันยาวนานอยู่อุ้ยกระทืบ เฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยบุดบิด โอเคเฮ้ยโอลิเวียโคตรตึง สวยงามมาก หมอหัวไป เดี๋ยวก็จะไปแล้วเพราะมี hunter เข้ามา โดนทับแข็งอีกซ้ำเติม โอ้ยมันจะสไลด์จออีกโอ้โห ไม่ได้หยุดให้เติมเลือดก่อนเลย มันจะดีอะไรขนาดนั้น ดีนะเนี่ย เราลุก เราหายขาแข็งก่อนเมื่อกี้ เอา วิเดียววิ โอเครอดอยู่ครับ เราเก็ตผ่านมา ปึ๊บเอา นี่เหมือนจะพอดีกันแบบเมื่อกี้ ก็มี damage เหมือนกันนี่หว่าแต่ว่าก็ล้มอยู่ดี <laughs> โอเค phase หนึ่งไปสบายๆ เนี่ย เพิ่มคมหน่อยฮะ เฮ้ยเหมือนรอบนี้จะมีแทงมาด้วยครับ แทงเป็นไงบ้าง กันแหลน ถ้ามีมาอย่างนี้เราก็ เล่นสบายแล้วถ้าเป็นนะถ้าเป็นงานนะ โอ้ย ไม่รู้พูด skill กัดทำงานเลย โอเค เฮ้ยเอา ลาบอร์ดมาข้างซ้ายอยู่ฝั่งนู้นไม่เป็นไรแล้วก็ชาร์จต่อ เดี๋ยวเขา ปรับ location ใหม่ ปวดแล้วมา เฮ้ยโคตรตึง โอเคมีคนรอให้แล้วอย่างนี้เราก็เล่นสบายเลยครับ ชอบใจเลยอย่างนี้ เพื่ออีกแล้วไม่ทันอีกแล้ว <laughs> เอาบล็อก เดี๋ยวเพิ่มเลือดช่วย ปึ๊บโอ้ยพื้นอีกแล้ว โอเค นิ่งแล้ว บรรเลง เป็นแผล อ๋อเพื่อนเปิดไปแล้วเรียบร้อย เล่นสบายครับถ้ามีแทง คลิปก่อนนี่จะเป็น ต้องทั้งลากทั้งนี้ด้วยแข็งไม่เป็นไรมีคีนเซอร์เอ้ยมันจะซ้ำด้วย เฮ้ยโอกาสได้ โคตรตึง โอ้ยพื้นอีกแล้ว โอเคโอ้โหยืนตรงนี้พอดีเลย ไม่โดนเลเซอร์ ปึ๊บเปิดได้เหมือนกัน800ไป กระทืบไม่มีแผลเดี๋ยวเปิดให้นี่เอ้ย แคนเซิลท่าไปอีก โดนหัวเมื่อกี้ โอ้มันเป็นมัสตาร์ดที่เล็งหัวเราวิ่งออกไปก่อนนะ มา ครับพิษพัน บัฟให้ เอ้ยโดน โดนปลายเล็บ โอ้ยดีนะเนี่ยมันไปเลเซอร์ข้างๆ <laughs> ถ้าเลเซอร์ที่ตรงหัวนี่เมื่อกี้จะโดนเลย บัฟ เอาไปทัน จะหันนางกลับไปไม่ทันละ ไหนดิหนีไม่โดน โอเค เพิ่มเลือดหน่อย พี่คอนเขาขี่ได้ครับ โอเคแล้วก็เป็นจังหวะให้เรา ตีต่อเนื่อง ตีไปเอ้ยระเบิดมาบึ้ม รอบเดียว อ๋อมันไม่เปิดที่หัวเหรอ ไม่เปิดที่ตูดมันไม่มีโล่ให้ดิ <laughs> ถ้าเขามาเปิดที่หัวมันจะมีโล่ให้ด้วยครับ นี่มันเป็นเหมือนจะเป็นแผลนะปึ๊บ เลเซอร์มาแล้วมีลูกอยู่ อยากวาดรูปแบบวิ่งออกมาก่อน มันเล็งเป้าที่เราด้วยนะพี่ <laughs> เออ เฮ้ยโคตรตึง รอได้อีกแล้ว เราก็สบายเลย เอา starboard ข้างขวา อยู่มากับข้างซ้าย มาเตรียม tackle รอ เนี่ยแล้วมันไปที่อื่น จูชาร์จซะหน่อย มันแข็ง ปึ้ม โอเค เดี๋ยวเรียกเนเซล่ามาแล้ว เปลี่ยนอาวุธก่อน ใส่เข้าคุม เตรียมพร้อม สอยแมงมุม มันไม่ใช่ <laughs> เราไม่ใช่เป้าหมายมัน <laughs> เอ้ยเหมือนพี่คอนเขาจะเคาน์เตอร์ได้นะครับเขาตึง เฮ้ยมันจะห้อยดีจังเลยเนี่ย ไม่ได้กะจะเก็บ burst port มายิงนะกะจะมาใส่อย่างเดียว เออเอาโอเคดี คนยิงมันหงายแล้วก็ติดพาราต่ออย่างนี้สวยเลย เออ ใส่ต่อ เราได้รับความสนใจ เดี๋ยวออกจากหน้ามันก่อน <laughs> โอ้เหมือนเพื่อนโดนแรงเลยเดี๋ยวเพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อน โอเค มา ปึ๊บหลบ ถ้าเราได้สนใจแล้วก็ ออกห่างจากหัวมันดีกว่า <laughs> ตัววิ่งเร็วไงวิ่งเร็วแล้วมันก็หันหลังใส่มอนโอเมก้ามันก็เลยเป็นซูเปอร์แมน ก็อาจจะ กิ้งไปแล้วก็ฟันนะครับ โอเค เอาไหนปึ๊บพับเรามาอยู่มุมได้ถูกแล้ว พับโดนเพื่อนแทน <laughs> เนี่ย เฮ้ยปาดโดนหางอยู่ตูดนะพูดผิด เกือบจะสวยแล้วโอเค ตึง เปลี่ยนอาวุธก่อน คม นี่ก็เตรียมบัฟครับ เอาเลยแสงมาเลยพร้อมรับแสง <laughs> พร้อมรับแสงในโลก มา ซีนีมา โอเคตึม เยี่ยมเลยนี่ มา ตาบอม โอเค อ๋อเราเป็นที่สนใจ เดี๋ยววิ่งเข้ามุม ไม่ใช่วิ่งเข้ามุมสิ เข้ากำแพง มันจะได้หันขาข้างหลังนะไปให้เพื่อนตีได้นะ ถ้าเราโดนเล็งอยู่ อันนี้เปลี่ยนมาแล้ว มันบอกข้างซ้าย หรือเตรียม tackle ปึ๊บอ๋อมัน cancel ท่าได้นะเมื่อกี้ มันแข็งไงออกมาก่อน โอเค ไปเลยตรงนี้ยาวๆครับ ไหลๆ เพจ4เฮ้ยอย่างไว เดี๋ยวขอกลับไปเติมทรัพยากรก่อน
Time for a few quick reps.
นะใส่รีเลือดมาแล้ว พร้อมที่จะรี <laughs> มาถึงก็บัฟเลยครับ บัฟเลย บัฟหมดไวมาก3 นาทีนะ โอเค เฮ้ยตรงนี้มีหินพอดี ปึ๊บล่วงไปจิ้มตูดไปทีนึง ใส่ผ้าคลุมกัน จังหวะนี้วาดรูปได้ครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะเนี่ย ตีเพลินอย่างเดียว ขาหัก เอ้าโอ้โหโดนไหมเนี่ย เอ้ยโหโดนแสงไป <laughs> โดนเอฟเฟกต์คิวนะ แต่ดาบไม่โดน ติดหินตรงนี้ กระตุกไปอีกดอก เฮ้ยเรายืนได้ถูกที่มากเลยครับ <laughs> เอ้ายืนได้ถูกที่แล้วมันก็วิ่งไปใส่ <laughs> ผมเพื่ออะไร <laughs> โอเค วาดรูปอีก ว้าว มันขัด skill ได้อย่างแบบต่อเนื่องมาก แข็งคุณภาพจริงครับ แข็งแข็งแต่เราไม่เรามีการแข็ง <laughs> ปึ้มโอเคบล็อก อีกทีหนึ่งกันไว้โอเครอด ข้างนี้กว่า อันนั้นแตกแล้ว ตาบอดมา ปึ้ม โอ้ชาร์จสวนเลยนี่ ล็อกเก็ตพันก่อนปึ๊บโอเคเพื่อนยิงให้แล้ว damage ได้ต่อเนื่องนี่ ไม่มีแผลเปิดหน่อยปึ๊บ <laughs> มันจะบินได้พอดีอะไรกันขนาดนั้น เฮ้ย ไอ้เจ้านี่ แสงอีกแล้วอุ้ยโอ้โหมันถอยหลังอย่างไกลเมื่อกี้ถ้าแบบไม่ได้ขี่นี่คือแบบอาจจะโดนก็ได้นะผมพี่ เฮ้ยมีแผลเฮ้ยแข็ง บล็อกไว้ ไปอีกแล้ว บินบ่อยนะช่วงนี้ <laughs> ไม่โดน <laughs> เฮ้ย เกือบโดนหมัด จึ๊บมันนี่ตั้งท่า ทำไม เพิ่มเลือดให้เพื่อนโอเค มันมาวีเหรอ มาหลบหลบหลบ นี่เมื่อกี้เกือบโดน ระหว่างนี้ รับไปด้วยเลย เอ้า <laughs> กระโดดติดขา <laughs> โอ้โห กิ้งติดขาแล้วมาดีดอีกเนาะ ถอยมาถอยมาครับ ระหว่างนี้ก็นะ รับคมไป ปึ๊บ มันจะโดดลงพอดีแล้วมันก็พันพอดี มีแผล เปิดมีเพื่อนเปิดก่อนไปแล้ว ไม่เป็นไร มีมาพอดีด้วย มีแผลใช่ไหมขอเปิดหน่อย นี่ แคนเซิลท่าไปอีก ตีจุดตรงที่มันสะดวกนี่แหละ <laughs> ถึงตรงนี้มันจะแตกไปแล้วก็ตีได้นะ โอ้เพื่อนแข็งคุณภาพจริง เอ้า กำลังมองหาแบบของเล่นอยู่ <laughs> กะจะหาของเล่น มา เฮ้ยจึ๊บปึ๊บอุ้ยกดเร็วไป โอ้แสงใสเลยนี่โอ้โห นี่แข็งคุณภาพต้องอย่างนี้ครับ โอ้ตึง เฮ้ยมา ปึ๊บ เบี่ยงไม่ขึ้นนะครับไม่ถ้าขึ้นเมื่อกี้เท่เลยนะเมื่อกี้ มันมาวีมันล็อกเป้าแทงไว้อยู่ เอาขาหัก <laughs> สวยงามเลย นี้ สับต่อ มีโล่ เพื่อนจะยิงให้เลยนะตรงนี้เมื่อกี้ มันก็เล่นตรงนี้เลย เนี่ย ยาวๆ เรียบร้อยครับ จบแบบ slow motion นะผมลง mod เพิ่ม <laughs> สวยงามครับรอบนี้คุณภาพจริง เดี๋ยวขอ แล่เนื้อก่อน <laughs> ผมไม่กล้ามีเนื้อไหม <laughs> เป็นเหล็ก แยกชิ้นส่วนแล้วกัน แยกชิ้นส่วนหน่อย ไงรอบนี้ ทำ damage ไปได้ 63,000 นะครับโอ้โหโคตรเยอะ ใน 18 นาที DPS 57อ๋อ แม้ได้ถ้าได้ตีต่อเนื่องก็จะ ดีอย่างนี้ครับ มีแท้งคุณภาพ นี่ถ้าเกิดเพื่อนมี damage เพิ่มอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผม damage ก็จะลดลงนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตามไปด้วยครับ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ